ครับ BTC ในเช้าวันนี้นะครับก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับนะโซน 16,800 นะวันนี้อาจจะมีการขยับสักหน่อยนะครับเนาะเนื่องจากตลาดดอลลาร์เปิดนะครับเนาะก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะขึ้นไปได้แค่ไหนนะครับเนาะจากอดีตนะครับในช่วงธันวามกราเนี่ย BTC นะนี่ผมให้ดูในกลุ่มนะครับ เมื่อวานนะครับในกลุ่มนะก็ได้มีแถมเข้ามาก็ดีเหมือนกันครับเพราะว่านานๆผมจะทำคลิปดูย้อนหลังนะเพราะว่าปกติจะทำรายวันเพราะว่า มันลงใน TikTok มันใช้เวลาแบบสั้นๆนะครับต้องทำรายวันเนาะอันนี้ 2014 นะครับ 2014 ก็จะขึ้นมา test นะ โซนนี้นะธันวามกรานะต้นประมาณต้นนะแล้วก็ค่อยๆร่วงนะครับนะไม่ผ่านนะครับเนาะ2014 ก็ไม่ผ่านผมจะเอากราฟที่มันทรงคล้ายๆกันนะนี่ แบบมันรอมีแนวต้านนะอย่าง 2022 นะคือตรงนี้นะครับก็มีเส้น trend line เหมือนกันนะ ตัวนี้จะเป็นตัว 2019 นะครับ 2019 ก็ขึ้นเหมือนกัน ขีดนี้ครับขีดนี้คือยังไม่ขึ้นนะ นี่เส้นน้ำเงินนี่คือโซนประมาณท้ายปีนะครับนะโซนท้ายปีก็คือ sideway ก่อน อย่าง 2019 นี่คือ sideway นะ อันนี้ time frame day นะครับนะ time frame day ไม่ใช่ครับ time frame week นะครับ time frame week นะก็คือ sideway กันนี่ประมาณเดือน 2 เดือน อันนี้มาขึ้นประมาณกุมภานะครับนะ 2019 ขึ้นมากุมภาแล้วก็ไม่ผ่านนะติดที่แนวต้านแล้วก็ตกลงไปนะครับกลับตกลงไปที่เดิมนะแล้วก็ต่ำกว่าเดิมด้วยนะแต่ว่าเส้น EMA 200 รับไว้ได้นะครับนะส่วนตัวนี้ 2018 นะ 2018 ก็เช่นกัน 2018 ตัวนี้จะขึ้นนะ ขึ้นช่วงต้น สัปดาห์แรกของเดือนมกรานะครับนะขึ้นมา test ติดแนวต้านที่ เส้นกดสีเหลืองนะครับแล้วก็กลับลงไปที่แนวรับเดิมนะครับนะ MA 200 นะครับแล้วก็ sideway สัก ระยะสักครึ่งสัก2-3 เดือนนะครับนะแล้วก็ถึงจะมาขึ้นช่วงเมษายนนะตรงนี้นะครับใน 2018 นะครับเนาะ คราวนี้เรามาดู 2022 2022 ก็คือตรงนี้นะครับนะ ตอนนี้เราอยู่นี่เส้นน้ำเงินตรงนี้คือช่วงอาทิตย์ของวันคริสต์มาสนะครับนะ ก็ตอนนี้ sideway นะแนวโน้มก็คือจากอดีตที่กราฟทรงคล้ายๆกันนะ มักจะขึ้นมาทดสอบตรงนี้ก่อน นี่เส้นกดสีเหลืองนะครับนะไม่ผ่านแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับเนาะในส่วนของนะก็อาจจะเหมือนอดีตก็ได้หรือไม่เหมือนก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้เหมือนอดีตอะเพราะว่าในอดีตนะเส้น MA 200 มันรับอยู่เส้น MA 200 มันอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งที่ต่างกันคือไอปี 2022 เนี่ยมันดันเนี่ยต่ำกว่าเส้น MA 200 นะครับนะ ซึ่ง MA 200 รับไม่อยู่นะแล้วก็แต่ถ้าให้มองอาจจะขึ้นมา test อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ตกมาที่เดิมนะครับตกมาที่เดิมแล้วตรงนี้เป็นเส้นแนวรับของ ประมาณโซน 15,000 นะครับ 15,000 15,800 นะถึง 15,500 นะตรงนี้นะครับเนาะก็อาจจะลงมาที่เดิมแล้วก็บีบแคบขึ้นมาแล้วก็เลือกทางว่าจะขึ้นหรือลงนะ แล้วจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันมี trend line ใหญ่คือ trend line สีฟ้านี้นะครับเนาะซึ่ง ปี 2018 2019 เนี่ยจะลงมา test ที่ trend line ใหญ่สีฟ้านี้นะครับนะส่วน 2022 ของเรายังลงมาไม่ถึงนะ คือเป็น trend line สีแดงนะถ้าหลุดสีแดงเนี่ยโซน 15,000 ลงมานะแล้วลงมาโซนสีฟ้านะโซนสีฟ้าจะอยู่ที่ ประมาณ 10,000 นะครับตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้จะอยู่ที่10,000 10,500นะประมาณนี้นะครับเนาะซึ่งจะเลวร้ายมากๆนะถ้าตกลงมานะถ้าหลุดโซนสีแดงนะแล้วมันร่วงมาเนี่ยแนวนี้อีกแนวนะแนวสุดท้ายนะครับที่มันจะรับไว้นะครับเนาะ ก็ประมาณ10,000 10,500นะครับนะซึ่ง ตอนนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนาะแต่ว่ากรณีที่มันจะลงมาถึงประมาณ10,000เนี่ยมันต้องมีข่าวรุนแรงมากๆอาจจะแบบสงครามหรือว่า exchange สีเหลือง exchange ใหญ่ๆอ่ะล่มหรืออะไรเงี้ยเงินออกจากตลาด มากขนาดนั้นมหาศาลนะครับเนาะก็ อาจจะร่วงถึงได้นะอาจจะร่วงมาแล้วอาจจะดีดกลับเลยก็ได้เพราะว่าน่าจะมีคนตั้งราคาไว้แล้วนะครับนะยังไงก็ต้องเร็วๆนะครับ BTC มุมมองก็ประมาณนี้ในมุมมองตอนนี้ลุ้นให้มันขึ้นมา test อีกสักรอบหนึ่ง ประมาณเนี้ย แถว18,000 18,400เนี่ยไม่ผ่านนะครับก็ กลับลงมาที่เดิมนะ ประมาณนี้นะครับเนาะ ที่มองขึ้นอยู่เพราะว่าตรงนี้มันทำ divergence นะ RSI ปรับตัวขึ้นแต่ว่ากราฟมัน ค่อยๆปรับตัวลงนะครับเนาะ ก็ในมุมมองก็ประมาณนี้นะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็สามารถกดเข้ามาได้นะครับเนาะกลุ่มฟรีกลุ่มซิกแล้วก็ ใครอยากสนับสนุนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ ใครอยากสนับสนุนก็สามารถมาใช้ Exchange Bybit ได้นะครับนะ Exchange Bybit ของเราผมก็ใช้อยู่ตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแล้วกันนะเทรดไปนะครับแล้วก็ใครที่สมัครผ่านลิงก์ผมจะได้รับ30 USDT นะครับแล้วก็มีกิจกรรม AirDrop แจกอีก25 USDT นะครับก็ไปทำกันได้นะครับเนาะก็แอดไลน์เข้ามานะใครสนใจก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ในไลน์นะฮะเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ